สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Kumuang Property ค่ะ แล้ววันนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะคลิปนี้นะคะไหมแพรพาคุณผู้ชมค่ะ มาอยู่ที่โซนหางดงนะคะ ซึ่งวันนี้ค่ะไหมแพรจะพาคุณผู้ชมนะคะ มาชมบ้านเดี่ยวน่ารักน่ารักนะคะ เขาเป็นสไตล์มินิมอลเลย แต่ว่าตัวบ้านเนี่ยจะเป็นสไตล์นอร์ดิกนะคะ ซึ่งร่วมสมัยและทันสมัยมาก เหมาะกับทุกวัยทุกเจเนอเรชันเลยค่ะ และซึ่งโครงการนี้นะคะ เขาตั้งอยู่ที่ตำบลขุนคงค่ะอำเภอหางดงจังหวัดเชียงใหม่นั่นเองค่ะ และโครงการนี้นะคะเขามีทั้งหมด สิบหก หลังค่ะทุกคนค่ะ บ้านนะคะมีสระว่ายน้ำส่วนตัวทุกหลังเลย เดี๋ยวตามไหมแพรเข้าไปดูด้านในกันนะคะว่าบ้านเขานะคะจะเป็นสไตล์ไหนแบบไหนเนาะ และที่สำคัญนะคะ โครงการนี้นะคะเขาตั้งอยู่ใกล้กับสิ่งอำนวยความสะดวกด้วยนะคะ แล้วก็เข้าออกได้หลายเส้นทางเลย ไม่ว่าจะเป็นอ่าใกล้กาดฝรั่งนะคะ เพียงแค่ สี่จุดเก้า กิโลเท่านั้นเองนะคะ ใกล้กับห้างสรรพสินค้าไม่ว่าจะเป็นแมคโคร บิ๊กซีนะคะ แล้วก็ใช้ระยะเวลาเดินทางเนี่ยไปสนามบินเพียงแค่ สิบหก กิโลเท่านั้นค่ะ ยังไม่หมดค่ะ ยังใกล้กับโรงเรียนนานาชาตินะคะ อาทิเช่นโรงเรียนนานาชาติลานนานะคะ เพียงแค่ ห้าจุดสาม กิโลเท่านั้นค่ะ โห เรียกได้ว่าเขาอยู่ในย่านทำเลดีมากๆนะคะ คุณผู้ชมค่ะ เดี๋ยวก่อนจะตามไหมแพรเข้าไปรับชมด้านในกันนะคะ อ่า เดี๋ยวไหมแพรนะคะ ขอฝากคุณผู้ชมค่ะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางทีมงาน Kumuang ของเราด้วยนะคะ และอย่าลืมค่ะ กดแจ้งเตือนนะคะ จะได้ไม่พลาดอสังหาริมทรัพย์สวยๆ ในจังหวัดเชียงใหม่ส่งตรงจากช่องเราค่ะ มาค่ะ เดี๋ยวตามไหมแพรเข้าไปรับชมด้านในกันค่ะ ในส่วนของประตูรั้วนะคะของเขานะคะ เป็นประตูรั้วสีขาวนะ ตัวกำแพงค่ะ เขาก็ทำเป็นช่องลมให้แบบนี้เลยนะคะ เพื่อให้อากาศถ่ายเทโปร่งโล่งสบายมากๆเลยนะคะ พอถัดเข้ามาค่ะ ตรงนี้นะคะ จะเป็นในส่วนของโรงจอดรถ ซึ่งรองรับจอดรถได้ถึงสองคันเลยค่ะ คุณผู้ชมค่ะ แล้วพื้นนะคะ เขาทำเป็นพื้นคอนกรีตสแตมป์แบบนี้ให้เรียบร้อยเลยนะ ติดโคมไฟหลังคาโรงจอดรถมาให้เรียบร้อย ที่สำคัญนะคะ ตัวโรงจอดรถหลังคาโรงจอดรถนะ เขาทำคานรองรับไว้ให้เรียบร้อยเลยนะ คุณผู้ชม เผื่อว่าใครอยากจะทำระเบียงดาดฟ้านะคะ ตรงโรงจอดรถลูกค้าก็สามารถทำได้เลยนะ ก่อนจะพาเข้าไปอ่าด้านในบ้านนะคะ ตรงนี้ค่ะด้านหน้าเขาปลูกต้น silver oak ไว้ให้ด้วยนะคะ น่ารักมากนะ อันนี้เขาแถมมาให้กับที่บ้านเลยนะคะ แล้วเขาก็ปูหญ้าแบบนี้ให้กับรอบบ้านเลย ปูหญ้าแล้วก็ปลูกต้นไม้มาให้เรียบร้อยเลย หน้าบ้านร่มมีพื้นที่สีเขียวน่ารักมากนะคะ มาค่ะ ก่อนจะเข้าไปในตัวบ้านเนาะตรงนี้นะคะ จะเป็นสระว่ายน้ำนะคะ นี่สระว่ายน้ำเป็นระบบเกลือนะคะกว้าง สองจุดห้า คูณ ห้า นะคะ ลึกเมตรยี่สิบนะ ตัวนี้เป็นระบบเกลือนะคะ ส่วนตู้ควบคุมสระนะคะ จะอยู่ตรงด้านนี้นะคะ ตู้ควบคุมสระเขาก็จะอยู่ตรงด้านนี้ของตัวสระนั่นเองนะคะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นในส่วนของเฉลียงนะคะ ที่จะเชื่อมกับตัวสระว่ายน้ำเนาะ แล้วก็ทางเข้าบ้านนะคะ ประตูทางเข้าบ้านนะคะ จะเป็นประตูทางเข้าบ้านเป็นประตูกระจกนะคะ บานสไลด์เปิดปิดแบบนี้เลยนี่ เลื่อนได้สองบานใหญ่ๆแบบนี้เลยค่ะคุณผู้ชม แล้วก็ตรงนี้นะคะจะเป็นในส่วนของโซน living area นะคะ ซึ่งโซน living area เนี่ยกว้างมากๆค่ะคุณผู้ชม หลังนี้นะคะเขามาพร้อมเฟอร์นิเจอร์นะคะ ทั้งหลังเลยนะ นี่ก็จะมีให้จะมีในส่วนของโซฟา โต๊ะนั่งเล่นนะคะ ทีวี โต๊ะวางทีวีมาให้ครบเลย แล้วก็ติดแอร์ติดผ้าม่านนะคะ มาให้ทั้งหลังเลยนะคะ โซนห้องนั่งเล่นนี่ก็จะเชื่อมมากับโซนทานข้าวนะคะ เขามีโต๊ะทานข้าวมีให้ถึงสี่ที่นั่งเลยนะคะ แล้วก็จะเป็นครัวยุโรปนะคะ ก็จะเป็นครัวเปิดแบบนี้เลย มีหัวเตาแก๊สนะคะ มาให้สองหัวพร้อมฮูดดูดควันติดตั้งมาให้เรียบร้อยนะคะ ติดซิงค์ล้างจานนะคะ ขนาดใหญ่เลยมาให้ถึงสองซิงค์นะ ลูกค้าสามารถใช้งานได้เลย แล้วหลังนี้นะคะ เป็นบ้านตัวอย่าง เพราะฉะนั้นเนี่ยเฟอร์นิเจอร์ครบนะคะ เครื่องใช้ไฟฟ้ามีให้แบบนี้เลยนะ รวมไปถึงตู้เย็นนะคะ ตู้เย็นเขาก็จะมีให้แบบนี้เลย เป็นยังไงคะ คือเรียกได้ว่าครบจบจริงๆ นี่ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของผ้าม่านนะคะ เขาติดมาให้ทั้งหลังนะ ทุกห้องนอนนะคะ ก็จะมีในส่วนของผ้าม่านกรองแสง แล้วก็ผ้าม่านกันแสงนะ ติดตั้งมาให้แบบนี้เลย ส่วนตัวนี้จะเป็นบานหน้าต่างนะคะ ของตัวบ้าน ลูกค้าสามารถนี่ปิดเปิดเป็นบานสไลด์กระจกแบบนี้ได้เลย โครงของเขานะคะทำมาตัวอลูมิเนียมจะเป็นในส่วนของสีขาวนะ เพื่อให้เข้ากับตัวบ้านแล้วก็ความเป็นมินิมอลนะคะ ก็สามารถเปิดปิดแบบนี้ได้เลย พอเราเปิดเราก็จะมองเห็นในส่วนของวิวสระว่ายน้ำหน้าบ้านนั่นเองนะคะ โซนนี้อ่า ไปเดี๋ยวไหมพาไปชมในส่วนของห้องแรกนะคะ หลังนี้นะคะจะเป็นสามห้องนอนสองห้องน้ำเนาะ ห้องแรกที่ไหมจะพาไปรับชมนะคะ เดี๋ยวพาไปชมห้อง master เชิญค่ะ นี่ค่ะ ห้อง master กว้างมาก คุณผู้ชมคะ มีในส่วนของเตียงนอนนะคะ ขนาดหกฟุตเลยทีเดียว ถือว่าเป็นเตียง king size เลยนะคะ มีโต๊ะเครื่องแป้ง มีตู้เสื้อผ้านะคะ ติดแอร์มาให้เรียบร้อยนะ ติดผ้าม่านมาให้เรียบร้อยเลยนี่ แล้วในห้องนอนนะคะ มีกระจกบานใหญ่มากนะ สามารถเปิดปิดได้แบบนี้เลยนะคะ รับลมยามเช้าได้เลย รับแสงแดดตอนเช้าได้นะคะ ติดผ้าม่านทั้งกรองแสงและกันแสงมาให้ด้วยนะคะ นี่ค่ะ ก็จะมีในส่วนของตู้เสื้อผ้านะคะ มีมาให้เรียบร้อยเลย บานใหญ่ๆเลยค่ะ หรือถ้าสำหรับใครนะคะที่ไม่พอนะ ก็สามารถ built-in หรือซื้อตู้เสื้อผ้าเพิ่มตรงนี้ได้เลยนะ เพราะว่าห้องเขาค่อนข้างกว้างมากๆ ห้องใหญ่มากค่ะ ห้อง master คือใหญ่แบบจุใจ นี่ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของหน้าต่างนะคะ ห้อง master นะคะ ติดหน้าต่างบานใหญ่มาให้ถึงสองฝั่งเลย ตรงนี้ก็จะมองเห็นวิวหน้าบ้านแล้วก็สระว่ายน้ำของบ้านเราเองนั่นเองนะคะ นี่ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของห้องน้ำ master นะคะ ติดกระจกแบ่งโซนแห้งเปียกมาให้เรียบร้อยนะคะ ติด rain shower ติดเครื่องทำน้ำอุ่นมาให้ด้วย ติดสุขภัณฑ์มาให้เรียบร้อยแล้วที่สำคัญตรงอ่างล้างหน้านะคะ เขา built-in ชั้นเก็บของช่องเก็บของเยอะแยะมากมายเลย ตัวกระจกยังเปิดได้เลยคุณผู้ชมค่ะ เก็บอุปกรณ์ยาสีฟันสบู่ล้างหน้าของเราไว้ตรงนี้ได้เลย และความเก๋เขามีความตัดสีนะคะ เขามีความเล่นสีเนาะ ตัดด้วยงานสีดำนะคะ เพื่อเข้ากับตัวกระเบื้องตัวคุมโทนของสีขาวพอตัดดำแล้วเนี่ยทำให้บ้านอ่ะดูมีมิติดูมีความเก๋ขึ้นมาเลยค่ะคุณผู้ชม ห้องถัดมาค่ะจะเป็นในส่วนของห้องรองนะคะ นี่อันนี้ก็จะเป็นห้องรองนะ ไม่เล็กนะคะ ทุกคนขาดูนะ ก็มามีเตียงมีค่ะนะคะ มีโต๊ะวางข้างเตียง มีโคมไฟ มีตู้เสื้อผ้า มีโต๊ะกระจก โอ้โห ครบเลย และตรงนี้ก็จะมีในส่วนของหน้าต่างของห้องด้วยนะ นี่ ทุกห้องนอนมีหน้าต่างบานแบบบานใหญ่มากค่ะ เราสามารถเปิดรับลมรับแสงยามเช้ายามเย็นได้เลยนะคะ เป็นบานสไลด์สองบานใหญ่ๆแบบนี้เลยนะ มาค่ะ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของห้องรองนะ เดี๋ยวถัดมาค่ะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นในส่วนของห้องน้ำกลางนะคะ ห้องน้ำกลางเขาก็ติดกระจกแบ่งโซนแห้งเปียกมาให้เรียบร้อยเหมือนกันเลย ติด rain shower ติดเครื่องทำน้ำอุ่นมาให้ทุกห้องน้ำเลยนะ แต่ว่ามีกิมมิคตรงนี้ค่ะคุณผู้ชม ข้อแตกต่างจากที่ห้องน้ำในห้อง master อะสีตรงชั้น built-in นะคะ ที่เก็บของวางของตรงอ่างล้างหน้าเนี่ย เขาจะเป็นสีไม้อ่อนใช่ไหม แต่ห้องนี้จะเป็นสีเข้มนะคะ จะเป็นโทนเข้มขึ้น มีความสุขุมนุ่มลึกขึ้นนะคะ นี่ แล้วก็ยังมีความตัดงานสีดำเหมือนเดิมนะคะ ทำให้ห้องน้ำนี่ดูมีความเก๋ขึ้นเลยค่ะ แล้วตรงห้องครัวนะคะ ตรงนี้เขามีหน้าต่างระบายอากาศด้วยนะ และที่สำคัญค่ะคุณผู้ชม เขาติดมูลี่นะคะ เป็นแบบไม้ น่ารักมากตัวนี้นะ นี่เราสามารถแบบปิดสนิทเลยก็ได้นะคะ หรือว่าจะเปิดไม่ต้องปิดสนิทเปิดเป็นช่องลมแบบนี้ก็ได้นะคะ มูลี่แบบไม้นะคะ จะมีความคงทน แข็งแรงและที่สำคัญมีความสวยงามเข้ากับตัวบ้านมากๆเลยค่ะ แล้วก็อีกหนึ่งห้องนอนนะคะ เชิญค่ะ ตรงนี้นะคะจะเป็นห้องเปล่านะ เป็นห้องอเนกประสงค์ ลูกค้าสามารถใช้เอ่อทำเป็นห้องรับรองก็ได้ หรือว่าจะทำเป็นห้องทำงานก็ได้ หรือจะ built-in เป็นห้องแต่งตัวอีกหนึ่งห้องก็ได้เลยนะคะ ห้องนี้ก็คือกว้างมากๆ มีหน้าต่างนะคะ มีบานหน้าต่างมาให้เรียบร้อย ติดผ้าม่านมาให้เรียบร้อยนะคะ นี่มีหน้าต่างบานใหญ่เหมือนกันทุกห้องนอนเลยค่ะ เราสามารถนั่งทำงานตรงนี้ได้เลยนะ เป็นห้องทำงานเรามองเห็นหน้าบ้านของเราเองด้วยนะคะ เดี๋ยวไหมพาไปชมในส่วนของโซนด้านนอกกันค่ะ และตรงนี้นะคะก็จะเป็นในส่วนของโซนซักล้างนะคะ คุณผู้ชม ซึ่งโซนซักล้างนะ เขาเทปูนมาให้เรียบร้อยเลย ต่อท่อต่อปลั๊กต่อก๊อกมาให้แบบนี้เรียบร้อยเลย คุณผู้ชมสามารถนะคะ เอาเครื่องซักผ้ามาตั้งแล้วก็ทำตรงนี้เป็นโซนซักล้างได้เลยนะ ตรงนี้เขายังมีมุงหลังคานะคะ เชื่อมมาให้เรียบร้อย มีกำแพงทำเป็นช่องลม มีระบายอากาศได้อย่างดีนะคะ และตรงนี้นะคะก็จะเป็นบริเวณทางเชื่อมนะคะหลังนี้เดินได้รอบบ้านเลยนะทุกคนค่ะ มาเดี๋ยวไหมพาชม แล้วที่สำคัญดูนะ เขาเทปูนคอนกรีตให้รอบๆบ้านเลย ลูกค้าสามารถเดินรอบบ้านได้ด้วยนะคะ แล้วก็ปูหญ้าให้ทุกส่วนเลยที่มีเนื้อที่นะ มาค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของหลังบ้านนะคะ ก็ยังมีบริเวณพื้นที่เหลือนะ ถ้าสังเกตนะคะ เขาต่อท่อก๊อกน้ำนะคะ ให้ลูกค้ารอบบ้านเลย เอาไว้ดูแลรดน้ำต้นไม้ ลูกค้าเอาสายยางนะคะ มาต่อเอาไว้ดูแลต้นไม้ได้ง่ายสะดวกเลย ตรงนี้ก็จะมีแทงน้ำปั๊มน้ำสำรองติดตั้งมาให้เรียบร้อยเลยนะคะ นี่บอกแล้วค่ะว่าหลังนี้เทคอนกรีตนะคะ สามารถเดินได้รอบบ้านเลย รับชมครบจบหมดทั้งภายในแล้วก็ภายนอกบริเวณรอบบ้านด้วยนะคะ เป็นยังไงคะบ้านสวยถูกใจเหมือนที่ไหมแพรบอกไหม บ้านนี้นะคะ เป็นสไตล์มินิมอลนะคะ เป็นสไตล์นอร์ดิกนะคะ เป็นบ้านเดี่ยวนะคะ สามห้องนอน สองห้องน้ำนะคะ มาพร้อมกับสระว่ายน้ำส่วนตัวแล้วที่สำคัญนะคะ เขาแถมเฟอร์นิเจอร์ built-in มาให้ทั้งหลังด้วยนะคะ เหมือนที่เห็นเลยติดผ้าม่านมีเฟอร์นิเจอร์ครบครันถือกระเป๋าเข้าอยู่ได้เลยนะคะ แล้วซึ่งโครงการนี้นะคะมีทั้งหมด สิบหก หลังนะคะ เนื้อที่ดินเริ่มต้นที่ หกสิบเก้า จนถึง เก้าสิบสี่ ตารางวาเลยค่ะ สำหรับใครนะคะที่อยากมารับชม เห็นคลิปนี้แล้วอยากมาชมบ้านจริงมาดูบ้านตัวอย่างแล้วก็ สามารถทัก แอดไลน์หรือโทรเข้ามาในช่องทางที่เราขึ้นให้ในคลิปนี้ได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ไหมแพรและก็ทีมงาน Kumuang ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ แต่อย่าลืมนะคะ ฝากคุณผู้ชมกดไลค์กดแชร์แล้วอย่าลืมกดแจ้งเตือนนะคะ จะได้ไม่พลาดอสังหาริมทรัพย์สวยๆในจังหวัดเชียงใหม่ เดี๋ยวมารอดูกันว่าคลิปหน้าไหมแพรจะพาไปชมบ้านสวยๆในจังหวัดเชียงใหม่ที่ไหนกันบ้างนะคะ วันนี้ไหมแพรต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ